วันนี้จะพามาดูรีวิวงาน ชุดใหญ่นะครับโช้ค Sachs นะครับช่วงล่าง Lemforder ชุดเบรก Brembo นะครับกับ Benz W สองศูนย์สี่ C Class นะครับ ต้องเกริ่นกันว่าเราจะเจอลูกค้าที่เก็บชุดใหญ่แบบนี้สำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างไม่เยอะ แต่เนื่องจากว่า ลูกค้าคันนี้ใช้ มาตั้งแต่ป้ายแดงเลย ปัจจุบันนี้ไมล์ประมาณแสนแปดแล้วนะครับ ก็ได้มีการออกไปทดลองขับแล้วก็ประเมินกันนะครับ ปรากฏว่ารถเนี่ยยังไม่เคยเก็บช่วงล่างกับพวกโช้คมาเลยนะครับ โช้คก็ค่อนข้างด้านหลังมีรั่วซึม ข้างหน้าเนี่ยโช้คค่อนข้างขับแล้วย้วยเลย แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมีฉีกขาดเยอะนะครับ ก็จัดไปทั้งชุด เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่กันก่อนนะครับ อันแรกนะครับเป็นชุดโช้คนะครับของ Sachs นะครับ พร้อมส่วนควบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ากันฝุ่นกันกระแทกนะครับ แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นชุดช่วงล่าง สิบ ชิ้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีปีกนกล่างนะครับ ปีกนกโค้งนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ ไม้ตีกลองแล้วก็ลูกหมากปลายแหลกนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นชุดเบรกของ Brembo นะครับ หน้าหลังทั้งชุดเลย พร้อมผ้าเบรกแล้วก็สายไฟเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวงานติดตั้งกันต่อครับ เดี๋ยวมาดูสภาพอะไหล่เก่าที่ถอดออกมาแล้วนะครับ เริ่มต้นที่โช้คกันก่อนเลยครับ โช้คเนี่ยจะเห็นว่ามีรอยคราบน้ำมันนะครับ ชัดเจนเลยครับ ซึมออกมานะครับ ที่แกนโช้คนะครับ ทั้งสองตัวเลยครับคู่หน้า ค่อนข้างชัดเจน เยิ้มฉ่ำไปหมดนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ข้างหลังเนี่ย ซึมออกมานะครับ เป็นรอยคราบน้ำมันหมดเลยนะครับ ถัดมาครับก็มาดู ลูกหมากกันโคลงครับ แกะออกมานี่คือสภาพ เรียกว่าไม่เหลือ นะครับ ฉีกขาดกันหมดนะครับ แล้วก็พวกปีกนกต่างๆนะครับ มาดูปีกนกกันบ้างเนี่ย จะเห็นเลยว่า สภาพรอยฉีกขาด เป็นรอยฉีกขาดนะครับ ดูอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ จะเห็นเลยว่า ฉีกขาด นะครับ เรียกได้ว่าคันนี้คุ้มครับขับไปเก็บใช้นานๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อปลายแหลกนะครับ กับไม้ตีกลองนะครับ
Got this music poppin', now I'm needing checks. Told my mama she don't even gotta stress. Talk to God and he told me that I'm blessed. Yeah, they hating cause they know that I am next. Got this music poppin', now I'm needing checks. Told my mama she don't even gotta stress. Talk to God and he told me that I'm blessed. Yeah, they hating cause they know that I am next. No, I'm next. That's why they upset. I've been in the lab, got me feeling like I'm Dex.